เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุชาดาคุบดิน ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านคลองนกกระทุงเรียงราชอุทิศสอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง โรงเรียนบ้านคลองนกกระทุงเรียงราชอุทิศสอง ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยสามสิบหก คน ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายสมสุขเพชรการ ให้สอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบ คน ภาพที่มาและแรงบันดาลใจ หลังจากเปิดทำการเรียนได้ สองถึงสาม สัปดาห์ เด็กนักเรียนก็จะไปรับถาดอาหารที่โรงอาหาร และมานั่งรับประทานพร้อมกับเพื่อน เมื่อหมดเวลาเด็กก็จะเอาไปเก็บทันที จากการสังเกตหลาย ๆ ครั้งของครูพบว่าจะมีเศษอาหารเหลือเป็นจำนวนมาก เด็กบางคนรับประทานเฉพาะข้าว เด็กบางคนจะไม่รับประทานอาหารที่มีผักและเนื้อผสมอยู่ และเด็กบางคนก็จะไม่รับประทานอาหารอะไรเลย และก็นั่งร้องไห้ หรือเด็กบางคนก็จะไปแอบซื้อขนมมาทานแทนอาหารกลางวันนั่นเองค่ะ ทำให้เด็กๆไม่อยากมาโรงเรียน หรือถ้ามาโรงเรียนเด็กๆก็จะห่อข้าวจากที่บ้านมาเพื่อรับประทานเอง จากการสังเกตหลายๆ ครั้ง ดิฉันจึงได้สอบถามกับผู้ปกครองว่าที่บ้านเด็กๆได้รับประทานอาหารหรือไม่ ผู้ปกครองหลายท่านตอบว่าเด็กๆอยู่ที่บ้านจะชอบทานเป็นขนม ลูกชิ้น ไก่ทอด ไก่ย่าง หรืออาหารประเภททอด ดิฉันจึงได้สอบถามกับผู้ปกครองอีกว่า เด็กๆส่วนใหญ่ได้รับประทานอาหารพร้อมกับผู้ปกครองหรือไม่ ผู้ปกครองตอบว่า ส่วนใหญ่จะให้เด็กๆได้รับประทานอาหารก่อน และจัดหาอาหารที่เด็กๆอยากรับประทานมาให้ โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าอาหารชนิดนั้นจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเด็กๆค่ะ ดิฉันจึงได้แนวคิดและแรงบันดาลใจ จึงร่วมประชุม พี แอล ซี เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการรับประทานอาหารของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง และได้ออกแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ การสอนแบบ Active Learning ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และไม่มีประโยชน์ โดยได้ใช้สื่อใบงาน เพลง เพื่อทำให้เด็กๆสงบ และเตรียมตัวสำหรับการทำกิจกรรม และได้ใช้สื่อผลไม้ผักจำลอง มาบูรณาการในการจัดทำกิจกรรม ในการเรียนรู้ของเด็กๆ ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด และในคลิปการสอนยังส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมขั้นนำเด็กๆและดิฉันร่วมกันทบทวนบทเรียนเรื่องอาหารดีมีประโยชน์ ก็คืออาหารหลักห้าหมู่นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นดิฉันได้นำแผ่นชาร์ตเพลงกินผักผลไม้ มาอ่านให้เด็กๆฟัง แล้วก็ให้เด็กๆอ่านตาม เมื่อเด็กๆอ่านตามได้แล้ว ก็ร่วมกันร้องเพลง แล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงค่ะ แผ่นชาร์ตเพลงมีขนาดใหญ่ ตัวอักษรชัดเจน และมีรูปภาพประกอบ โดยดิฉันได้ใช้รูปภาพประกอบกับชื่ออาหารดีมีประโยชน์ประกอบด้วยทำให้เด็กๆเข้าใจง่าย เมื่อเด็กๆได้บอกชื่ออาหารที่มีประโยชน์ในเนื้อเพลงแล้ว ดิฉันก็ให้เด็กๆทบทวนความรู้เดิม โดยให้เด็กๆบอกชื่ออาหารที่มีประโยชน์ที่เด็กๆได้เคยรับประทานให้เพื่อนๆฟังค่ะ ขั้นสอนดิฉันได้นำบัตรภาพอาหารมาให้เด็กๆสังเกตและดู และช่วยกันบอกว่า ภาพใดคือภาพอาหารที่มีประโยชน์ และภาพใดคือภาพอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เด็กๆสามารถตอบได้ว่า ภาพใดคือภาพอาหารที่มีประโยชน์ และภาพใดคือภาพอาหารที่ไม่มีประโยชน์ หลังจากนั้นดิฉันได้นำบัตรภาพ เด็กที่มีอาการปวดท้อง และเด็กที่สามารถขับถ่ายได้สะดวก มาให้นักเรียนร่วมกันสังเกต และร่วมกันบอกว่าทำไมเด็กมีอาการเป็นเช่นนั้น เด็กๆสามารถบอกได้ว่าเด็กที่ปวดท้องคือเด็กที่รับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ทานขนมหวาน น้ำอัดลม และขนมกรุบกรอบมากเกินไป เด็กที่ขับถ่ายได้สะดวก คือเด็กที่รับประทานผักและผลไม้จึงทำให้เขาขับถ่ายได้สะดวกนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นดิฉันได้ทบทวนอีกครั้ง โดยการนำบัตรภาพ เด็กที่มีรูปร่างอ้วน และเด็กที่มีรูปร่างสมส่วน เด็กๆสามารถบอกได้ทันทีเลยว่า เด็กที่มีรูปร่างอ้วน คือเด็กที่รับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ คือทานขนมหวาน น้ำอัดลมมากเกินไป และเด็กที่มีรูปร่างสมส่วน คือเด็กที่รับประทานผักและผลไม้ค่ะ หลังจากนั้นดิฉันให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกัน โดยให้เด็กๆได้แบ่งกลุ่มออกเป็นทั้งหมด สี่ กลุ่ม ในแต่ละกลุ่มก็จะมีนักเรียนทั้งหมด ห้า คน และดิฉันก็ได้แจกแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดให้กับนักเรียนแต่ละกลุ่ม และก็มีตะกร้า ผักอาหารที่มีประโยชน์ และไม่มีประโยชน์ โดยให้เด็กๆแต่ละกลุ่มร่วมกันสังเกต และแยกจัดหมวดหมู่ อาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ เมื่อเด็กๆแต่ละกลุ่มทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้เด็กๆส่งตัวแทน ออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน เด็กๆทุกกลุ่มสามารถนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน และสามารถบอกได้ว่า อาหารดีที่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง อาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง พร้อมกับให้เพื่อนๆร่วมการตรวจคำตอบของแต่ละกลุ่มว่าถูกต้องหรือไม่ จากนั้นดิฉันให้เด็กๆได้ทำใบกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ซึ่งเป็นใบกิจกรรมเดี่ยว ซึ่งอยู่นอกเหนือจากคลิปการสอน โดยให้เด็กๆแยกกลุ่มอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ โดยให้เด็กๆสังเกตจากเด็กที่มีรูปร่างอ้วน และเด็กที่มีรูปร่างสมส่วน เด็กๆสามารถแยกกลุ่มอาหารได้อย่างถูกต้อง โดยเด็กๆบอกได้ว่าเด็กที่มีรูปร่างอ้วน เด็กๆรับประทานอาหารอะไร และเด็กที่มีรูปร่างสมส่วน เด็กๆรับประทานอาหารอะไร และดิฉันยังได้ถามกับเด็กๆอีกว่า ถ้าเด็กๆอยากมีรูปร่างที่สมส่วน เด็กๆต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรบ้าง ซึ่งเด็กๆสามารถทำใบงานกิจกรรมเสริมประสบการณ์ สนทนาและตอบคำถามได้อย่างถูกต้องค่ะ หลังจากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็ก ด้วยกระบวนการ Active Learning เด็กๆสามารถบอกได้ว่าอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง โดยสังเกตจากการรับประทานอาหารของเด็กๆ เด็กๆสามารถเลือกรับประทานอาหารและรับประทานอาหารได้มากขึ้น สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และเด็กๆสามารถนำไปสื่อสารกับผู้ปกครองได้อีกว่า อาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง ซึ่งดิฉันได้ดูแลและเอาใจใส่เด็กๆ ในการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ในช่วงเวลาพักทานอาหารกลางวันของโรงเรียน ซึ่งดิฉันให้เด็กๆได้ส่งถาดอาหาร ให้ดิฉันได้ดูทุกวัน พบว่าเด็กๆรับประทานอาหารได้มากขึ้น และมีเศษอาหารเหลือน้อยลง ทั้งนี้เด็กๆสามารถเรียนรู้ตัดสินใจ และลงมือกระทำ รวมทั้งสนุกสนานในกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ซึ่งสามารถสังเกตได้จากคลิปการสอน การทำใบกิจกรรมเสริมประสบการณ์นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันนางสาวสุชาดาคุบดิน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูง ที่ได้เสียสละเวลามารับฟัง และทำการประเมินในครั้งนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ดิฉันต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ